ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับอ่าวันนี้ผมพามาชมนับสัตว์แนว Exotic นะ ร้าน Exotic Life ของพี่เอกนะครับอ่ะ เช่นเดิมนะครับ สัตว์แปลก น่าสนใจนะฮะ เช่นเดิม manager ของร้านเรานะครับท่านเจนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ
มุมแรกเอาอะไรดีครับท่านวันนี้
วันนี้มีแจ็คสันเข้ามาครับ
อ่ะครับผม
เดี๋ยวพาเข้าไปดูแจ็คสันที่เข้ามาใหม่
อ่ะไปดูแจ็คสันดีกว่าอ่ะไปครับ เรามาดูตัวใหม่ๆคร่าวๆกัน
มันจะมีแจ็คสันสองตัวครับ
นะฮะ
จะเป็นตัว rainbow แล้วก็มี
อ่ะครับ ครับ
giant
จะหน้าตัวใหญ่นะ rainbow สีลุงๆมาฮะ
ครับอ่า ใช่ เดี๋ยวพาดู rainbow ก่อนครับ
อ่ะดู rainbow ก่อนนะครับ
ครับ
นี่ต้องปีนบันไดขึ้นไปใช่ไหมเพราะสูงโอเคครับ
ต้องต้องขึ้นไปครับมันอยู่สูงพี่ตั้มขึ้นได้เลยครับ
อ่ะขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวดูน้อง rainbow อ่ะอยู่เงี้ยลอกคราบอยู่นี่
ใช่ครับ
สีลุ้งนะฮะ
อ่าเขาจะ heat เวลาที่อากาศมันเหมาะเหมาะสมครับ
โอเคกำลังเข้าคาบเลยอันนี้อยู่ที่คู่เท่าไหร่ครับนี่
ถ้าขายเป็นคู่คู่ละหมื่นหนึ่งพันครับ ถ้าแยกตัวละหกพันครับ
โอเคครับมีข้างบนอีกเห็นป่ะเดี๋ยวดูข้างบน เนี่ยฮะ
มันจะรกๆหน่อยครับ
โอ้ยก็ทำให้เป็น
เพราะว่ามันมี
safe safe ธรรมชาติเขาอะเนอะ
ใช่ครับ
มาดากัสการ์นะอย่างงี้ โอ้สวยนะ
อยู่ข้างใน
อ่ะ rainbow ครับ
ตัว rainbow
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวป้าดูใจแอนกันไอ้ที่ไอ้ที่เป็นรูปโปรไฟล์ในเพจนี่เขียวๆคือใจแอนป่ะ เขียวๆสวยๆเลยอ่ะ
เป็นตัวใจแอน
เขียวๆนะใจแอนนะ
ใช่ครับ
อ่ะครับลองดูใจแอนสิ
อ่าดูใจแอน
โอ้เท่ดีนะใจแอนเนี่ยนะครับ
ผมชอบใจแอนมันใหญ่สะใจ
นะมันใหญ่ มันใหญ่มันเท่ดีฮะ
ใช่ครับ
นี่น้องอยู่ด้านล่างตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยด้านล่างเห็นป่ะมุ้งลวดบังเนี่ย เนี่ยเขาสามเขาชี้ไปอย่างเงี้ย อันนี้ฮะอันนี้ตัวเมียแน่เลยนี่น้องตัวนี้ตัวเมียอ่ะครับผม เนี่ยตัวเมีย อ่ะมีตัวผู้อีกไหมฮะ
นู่นเลยครับ สวยๆนะครับ กำลังทำสีสวยๆอยู่
อ๋อสีอยู่
ใต้ไฟเลยครับ
ด้านด้านใต้ไฟนะอ๋อมีด้านหลังนะด้านหลังรู้สึกเป็นตัวเมียใช่ไหม
ใช่ครับด้านหลัง
มีสองตัวก็ไฟสีนี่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 อ่านี่ข้างบนขวามือเนี่ยเห็นป่ะ อ๋อนี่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 เห็นนะ
กำลังทำสีสวยๆเลยครับ
อ๋อ อันนี้พอจะโชว์ตัวจับเล่นได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมเอาลงมาให้พี่ตั้มดูครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ ให้เมเจอร์จับดีกว่านะให้ท่านเจจับดีกว่า ผมนี่ไม่กล้าเลยกลัวน้อง อ
สีกำลังสวยครับ
อ่าฮะ
พวกนี้ไม่ค่อยดุเท่าพวก panther ครับ panther อาจจะมีงับมีอะไรถ้าเราเอามือเข้าไปอย่างเงี้ย
อ่าครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่พวกนี้
โหเท่เลยนะ
เต็มที่ก็จะอ้าปาก
โอ้
ขู่เราเฉยๆ
แต่แต่ไม่กัดได้ไหมเขาใจดี
ไม่กัดครับ น่ารัก
น่ารักโหเท่มากเลยนะนี่
ใช่ครับ สีสวย
โหเท่มากเลยอ่ะสามเข่าเหมือนไตรเซราทอปเลยนะ
<laughs>
โหเท่มากกินจิ้งหรีดก็ก็ถ้าเลี้ยงในห้องแอร์ก็จะดีนะครับแล้วก็ให้น้ำชื้นๆหยดน้ำนะ
จิ้งหรีดครับ ใช่เป็นงาน save ไปครับ
ที่นี่มีตู้ขายเสร็จสับไฟ
มีครบเลยครับ
โหครบเลยนะ เท่นะ คือบางทีไม่ได้หาง่ายนะเนี่ย
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาตัวเมียออกมาให้ดู
อ่าตัวเมียด้วยนะครับอันนี้ตัวผู้ตัวผู้สามเขาเท่ดีฮะ
ตัวเมียจะมีเขานิดนึง
อ่าครับ
บางตัวไซส์เล็กอย่างนี้ก็ยังจะไม่มี
อ่าครับผมโหน่ารักจัง
เดี๋ยวเทียบให้ดู
อ่าครับ อ่าฮะ
อืมประมาณ
อ่าครับผม
อืม
นี่ตัวเมียท้องพวกนี้ออกลูกเป็นตัวด้วยนะ
ออกลูกเป็นตัวครับ
โอ้สุดยอด น่าเก็บมากเนี่ยคู่นี้ได้เลยเนี่ย
ได้เลยครับ
โอเคครับห้องแอร์เจ๋งเลยนะ
<laughs>
ชื้นๆโอ้โห
มารอบนี้ สุขภาพก็ค่อนข้างดีครับ
ดีเลยนะ
อ้วนกินกินดี
อ่าฮะ
ให้พวกจิ้งหรีดอะไรก็กินแบบ กินดุเลยครับ
มาแบบ directly จากมาดากัสการ์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดกินดุด้วยนะ
กินโหดมีหลายตัวนะครับ
เนี่ยเหมือน เหมือนเหมือนเราทำหยดน้ำเห็นป่ะง่ายๆอ่ะเนี่ยทำสายเป็นหยดเนี่ยติ้งติ้งติ้งเนี่ย
ใช่ ใช่มันก็จะมีน้ำหยด
อ่ามีน้ำหยดให้ชื้นหน่อยโอ้
เดี๋ยวเปิด มันจะรกๆหน่อยเพราะว่ามันมัน
เนี่ย ทำเป็นป่าหน่อย
มันอยู่กันเยอะครับ มันต้องรกๆเพื่อให้มันได้หลบพวกใบไม้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันตีกัน
อันอันนี้เป็นต้นไม้จริงหรือเปล่าครับ
ต้นไม้จริงครับ
ของจริงเลยนะโห
ใช่ครับ
นะฮะ
<laughs>
สุดยอดเลยฮะ เหมือนเซตให้รกๆหน่อยนะจะได้รู้สึกปลอดภัยเนะ
ใช่ครับรู้สึกปลอดภัย
โอ้โอเคครับอ่าเดี๋ยว
มันจะมีลูกที่ติดท้องมาด้วยครับพี่ครับ
ฮะ ฮะมีลูกด้วยเหรอ
อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดู
มีมีลูกที่ติดท้องจากมาดากัสการ์มาเลยนะ
ใช่ครับ
ตอนตอนเกิดในไทยก็ได้สัญชาติไทยได้อย่างงี้ อ่ามีลูกด้วยดู
ไปไปแจ้งเกิดไปแล้ว
อ่า
นี่ครับ นิดเดียว
ฮะนี่โอ้โหโคตรจิ๋วเว้ยนี่
ตัวนิดเดียวเอง
นี่อยู่นี่น้องอยู่งี้นี่ โอ้แต่เพศยังไม่รู้แน่นอนนะ
ยังไม่รู้เลยครับ
โอ้โคตรจิ๋วเลยจิ๋วมาก อันอันนี้ที่ร้านเลี้ยง save ไว้ใช่ไหมยังไม่ขาย
ยังไม่ขายครับ
นะเลี้ยงดูวิวัฒนาการดีกว่า
เป็นการทดลองว่ามันมัน
เป็นการทดลองดูว่าตอนโตเขารอดไหมด้วย
ใช่ว่าจะ
อ่า
เอาได้นานขนาดไหนอยู่อยู่นาน
อ่าโอเคครับโอ้โหสุดยอดเลย
ขนาดไหน
<laughs> มาจากมาจาก ตั้งท้องมาจากมาดากัสการ์มาคลอดที่นี่
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับอ่ะตัวต่อไปพาไปชมอะไรดีครับ
<laughs> มันจะมีที่มาพร้อมกันนะครับเป็น
อ่ะ
panther เป็นสีฟ้า
panther นะ chameleon panther อันนี้เป็นสีฟ้านะอ่าโอเค panther ตัวใหญ่อยู่นะอ่าเดี๋ยวไปกันนะ
ครับผม ครับเดี๋ยวเราตาม ตัวแต่จะเป็นไซส์เล็กครับอยู่ด้านนี้เลยครับ
อ่าครับผม อ่า panther นะฮะ อันนี้เขาบอกเป็นไซส์เล็ก แต่จริงๆ panther เป็นกิ้งก่าตัวใหญ่ chameleon ตัวใหญ่อยู่
ครับแต่ได้ได้ไซส์เล็กมาเพิ่งมา
อ่าครับผม อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
คู่ละสามหมื่นนะ
คู่สามหมื่นนะฮะ panther นี่
ครับ มันจะมีตัวฟ้าๆอยู่ข้างในเนี่ยครับ
มีฟ้าข้างในด้วย อ่า สวยมากเลย
เนี่ยครับ
โห นอนสบายมากเลยอ่ะ
เนี่ย ลูกค้าถามเข้ามาเยอะก็เลย
อืม
เลยสั่งเข้ามาพร้อมกับพวกแจ็คสันนะครับ
อ๋อ โอเค มันก็เท่คนละแบบอะเนอะ
ใช่ครับ
แต่ส่วนตัวแอดมินชอบแจ็คสันมันสามเข่ามันเท่ไง
ดูเท่
ใช่ฮะ อัน อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ หรือขายเป็นคู่ฮะ
ขายเป็นคู่ครับรับมาเป็นคู่
อ่า คู่เท่าไหร่ครับผม
คู่ละสามหมื่นบาท
อ่า โอเคครับ เป็น panther blue นะ blue panther
Panther Blue ครับเขาเรียก Nosy Bee Blue
blue panther Nosy Bee blue
ครับผม
อ่า ประมาณนั้น อ่า นี่นี่มีชื่อด้วย นี่นี่นี่
นะครับ
อ่า นี่ตามนี้ อ่า นี่นี่ Nosy Bee blue panther
ใช่
อ่า โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวไปมุมต่อไปเอาอะไรดีฮะ
มุมต่อไปก็
ผม
มีเวลล็อตใหม่เข้ามาครับ
อ่ะเวลล็อตใหม่เข้ามานะ
มีไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เด็กๆประมาณสองเดือน
อ่ะครับผม อ่ะ มาดูไซส์ใหญ่ก่อน อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไซส์ใหญ่ขายตัวละสองพันห้าร้อยครับ
นี่ฮะ เห็นป่ะ นี่อยู่นี่เลย เนี่ยเห็นนะ
สำหรับลูกค้าต้องการเอาไปเพาะพันธุ์นะครับ
อ่า น่ารักเลยนะ
เป็นไซส์ใหญ่ๆเข้ามา
เออไซส์ใหญ่ๆนะนี่ อันนี้ตัวผู้แน่เลยเนี่ยหัวเงี้ย
ตัวผู้
อ่า มาหาด้วย
ตัวเมียจะอยู่ข้างใน
ตัวเมียข้างในนี่ อ่า ตัวเมียข้างในนะ ด้านหลังมองยากหน่อย
อ่าเปิดเปิดให้ดูไหมครับ
อ่า เปิดได้ดู
อ่า
โอเคครับ อ่า ครับผม
อือ จะอยู่แอบแบบแอบแอบหน่อย
นี่นี่นี่ตัวผู้อยู่ตรงกลางนี่ ตัวเมียด้านหลังนู่น
ข้างหลังครับ
ข้างหลังหลบลงไปแล้ว
<laughs>
เห็นตาหาง อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่นี่นี่ อันนี้ตัวผู้ตัวเมียฮะนี่
ส่วนใหญ่ตัวผู้จะเยอะในกรงนี้ครับ
โอเคครับ นี่เท่เลยนะ อ่า โอเคครับ
ก็จะมาพวกเป็น
ให้กินหนอนนี่ หนอนหนอนนก
เป็นหนอนใช่หนอนนกใส่ทิ้งไว้
อ่าครับผม โหจัด habitat ดีมากเลยอ่ะ
ก็จะมี
อ่าครับผม ต่อมาครับ
ก็จะเป็นไซส์เล็กครับ ไซส์เล็ก
อ่า ครับผม
ก็จะอีกราคาหนึ่ง
อ่า อันนี้เท่าไหร่ครับ
ตัว
นี่ไซส์เล็ก
ละสองพันบาท
สองพันบาทนะนี่
ใช่ครับ
อ่า โอเค ไซส์เล็กนี่เต็มเลย
ก็แยกไปอันนี้เป็นกรงตัวเมียฝั่งนู้นเป็นตัวผู้
อ๋อ อันนี้ตัวเมียหมดเลยนะ
ใช่ครับ
โอเคครับ เนี่ยเห็นไหมอ่า สองพันบาทนะอันนี้อ่ะต่อมาไซส์นี้ครับ
สองพันบาท จะเป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ก็ก็แยกออกมา
อ่ะ อ่าครับผม
ไซส์นี้จะเป็นไซส์ราคายังสองพันบาทอยู่
อ่าครับผม
ยังไม่ได้ปรับราคา
อันนี้ อันนี้ผู้เมียปนกันไหมฮะ
อันนี้ก็จะมีปนกันผู้เมียแต่จะแยกเป็นไซส์ครับ เพราะว่า
อ่าครับผม
มันมาล็อตนึงอ่ะเป็นร้อยตัวอย่างเงี้ยเราเราต้องให้มันอยู่ในไซส์ที่เท่าๆกันจะได้ไม่ไม่งับกัน
อ่าฮะ อ๋อที่เท่าเท่ากันก็ จัดระเบียบกัน
ใช่ครับ
นี่ฮะ โห น่ารักเลยนะ อันนี้เป็นลูกนอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนำเข้ามา
อ่า โอเคครับ อ่า ต่อเลยครับผม
ก็ก็เป็นเวลเหมือนกัน
เบลเหมือนกันนะ อ่า นี่ จะจิ๋วจิ๋ว
ไซส์อย่างที่บอกที่แยกๆกันไว้ครับ
เนี่ย ฮะ อ่า ครับผม อ่ะนี่เหมือนกันนะ
ใช่
อันนี้นี่นี่อ่ะข้างบนนี่ อ่ะครับผม อ่ะนี่เหมือนกันอ่ะไซส์นี้เท่าไหร่ครับนี่
สองพันทั้งหมดครับ
สองพันนะครับโอเคครับ
ราคาสองพัน
อ่าอันนี้ เต่าอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเต่าญี่ปุ่นครับเป็นสี charcoal
ชอ charcoal เหลือตัวเดียวใช่ไหมฮะ
อ่าฝั่งนี้จะมีอยู่ตัวหนึ่งครับ
โอเคฮะนี่ charcoal
อ่า
อ่าโอเคครับเอ่อทางร้านก็มีนะครับหลอดไฟมีหมดนะ
ใช่ครับ
สามารถสัตว์เลื้อยคลานเลยนะครับ อ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ประกบ
เป็น
horn frog นะ
horn frog
ครับผม
พวก
มีสามร้อยแปดร้อยนะประมาณนี้
ใช่ครับ หลาย
หลาย morph เลยนะหลายสี
สีหลาย morph
อันนี้ฮะ หลาย morph เลยอันนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้แอดมินเห็น blue tongue skink นี่แวบๆเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวโชว์หน่อยฮะ
ใช่ครับ blue tongue อ่าได้ครับ
อันนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าสีประสีนี้อยู่สามร้อยกว่าบาทครับ
โอ้แต่แต่ถ้าตัวใหญ่ตัวเนี้ยครับ
อะไรนะฮะ
ถ้าถ้าตัวนี้ไอตัวบึ้มๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับสามร้อย
สามร้อยเหรอ
ใช่ครับ
อันเนี้ยนะสามร้อยโอ้
ใช่มันเป็นสีอันนี้ครับช็อกโกแลต
ตัวตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับแต่อันเนี้ยราคาจะต่างอันเนี้ยเป็นสีไอ้เป็นชนิดของ ornata
Ornata นะฮะอ๋อ
ครับจะเป็น red ornata
อ๋อ Renata เป็นอีกสีหนึ่งใช่ไหม
สีหนึ่งเลยครับ
Red Ornata นี่เท่าไหร่ครับ
ตัวละสามพันแปดครับ
โอเคคนละเรื่องนะแต่แต่อันนี้สามร้อยนะ
อ่ะ ใช่ครับ
โอ้คนละเรื่องเลย นี่น้องอ้วนๆอ๋อครับนี่
ดูคล้ายแต่แต่ความหายากจะต่างกัน อ่าพวก
อ่ะตัวนี้สวย
พวกนี้จะอยู่ตัวละพันกว่าบาท
พันบาทนะ
ประมาณพันแปด
อันนี้กบอะไรฮะนี่ เหมือนกัน
Pacific horned frog ครับ
อ๋อเป็นแปซิฟิกนะฮะ
ครับ
ตัวพันแปดนะสวยนะ
ใช่ครับ
อ่ะขอดูบู
มันก็จะเป็น horned frog ทั้งหมด
บูทางหน่อยอันนี้จับออกมาเล่นได้ไหม
ออกมาได้ครับ
อ่าโอเคครับ
อันนี้ blue tongue เนี่ยครับใน แต่ละพื้นที่จะไม่ไม่เหมือนกันมันจะมี
blue tongue skink จะมีอินโดกับออสเตรเลีย
ใช่ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวจะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้สายพันธุ์อะไรเนี่ย
อธิบาย อันนี้เป็นของอินโด
ครับผมสีสีแปลกดีนะ
แต่จะเป็นเป็นเป็นสี axanthic
Axanthic นะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคออกเทาๆนะขาวๆอันนี้ตัวกี่บาทครับเนี่ย
ออกเทาๆครับ ตัวละ หมื่นสองครับ
นี่โอ้เท่นะ
อ่า
เป็นเอเลียนจายาป่ะแบบ Axanthic
อ่าพวกอีเลียนจายาประมาณ
เนอะพวกเอเลียนนะแต่เป็น
ใช่
morph morph
เป็น morph ใช่ครับ
Axanthic อ่ะ
ก็ จะให้ดูความแตกต่างระหว่างของอินโดกับของออสเตรเลียมันจะมี
อ่า อ่า
ออสเตรเลียเนี่ยจะมี Northern มี Western Eastern พวกเนี้ยครับ
อ่าครับผม ครับโอ้แลบลิ้นสวยนะ
อ่า ใช่ครับ
อ่าครับผม อันนี้ตัวกี่บาทครับของออสเตรเลีย
ออสเตรเลียพวกนี้อยู่ตัวละสองหมื่น
อ๋อสองหมื่นนะหาหายากอยู่นะอ่าครับ
ใช่
นี่
ลักษณะทรงก็แตกต่างกันไปหน่อย
อ่าครับผม ระวังปีนออกนะ อ่าโอเค เดี๋ยวปิดน้อง นี่ฮะ โอเค สวยๆครับ อาจจะไปมุมต่อไปนะครับ ปิด อ่าโอเคครับ อ่า อันนี้เป็น Scorpion Tail Gecko นะครับ อ่า น่ารักตู้กี่บาทด้านนี้
อันนี้ตัวละหกพันครับ
หกพันนะครับ โอเคฮะ อ่า ตัวต่อไปแนะนำอะไรดีครับ แปลกๆเยอะเลย
ก็จะมีเนี่ยครับ bearded
นั่นนะ อ่ะ นี่นะ
อ่า
อันนี้มันมันไอ้นี่ป่ะ อะไรชินล่าป่ะ
มันจะคล้ายๆกับตัวกีล่า
คล้ายๆ คล้ายๆ Gila Monster
ใช่ครับ อันนี้จะแยกออกมาอีก
อ่า อันนี้เป็น bearded
ตัวหนึ่ง เขาเรียก bearded
bearded นะ
ครับ
อ่าโอเคครับ bearded
ก็เป็น เป็นกลุ่มเดียวกันกับกีล่านะครับ
เนอะคล้ายๆ Gila เนอะ Gila Monster
พวกนี้ฟันมีพิษครับ
ครับผม อันนี้ตัวกี่บาทเนี่ย
อ่าหมื่นกว่าบาท
อ่า ประมาณสองหมื่นกว่าๆนะอ่า
ใช่ครับ
โอเคครับ อ่า ตัวต่อไปเอาไอดี
ก็ต่อไปก็จะ
อ่าครับ
เป็นเนี่ยครับ helmet gecko
อ่าครับผม
อยู่ตู้นี้
อ่าฮะ อ่านี่ฮะ อ๋อ อยู่ด้านด้านในนู้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า อยู่ขอบนู้นเลยขวามือบนบน อ่ะ อันนี้ตัวกี่บาทครับเนี่ย
Helmet นี่อยู่ตัวละหกพันเหมือนกันครับ
หกพันนะครับ อ่า โอเคครับ ชอบแนวแห้งๆกินจิ้งหรีดป่ะฮะ
ใช่ครับ อารมณ์นั้นครับ
อ่า โอเคครับ อันนี้เป็น blue snake นะครับ blue ที่แบบบัวกระทิงนะ นี่ตัวกี่บาทฮะนี่
อันนี้ตัวละสองหมื่นกว่าบาทครับ
อ่า ครับผม เขากินหนูปาติใช่ไหมฮะ
กินกินหนูปกติเลยครับ
อ่าโอเคครับ อ่า แล้วด้านเนี้ยฮะ
ตัวยูโรครับยูโร
ยูโร
ornata
ยูโรนี่แช่น้ำแล้วตัวพองเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้ตัวกี่บาทนี่
ตัวละหกพันห้า
อ่า โอเคครับนี่ อ่า โอเคครับผม
มี
อ่า ครับผม ตัวนี้ครับ
Panther ครับเป็นตัว
ครับ สีแดงเลยนะเนี่ย
แอมบิโลเบ
แอมบิโรเบ้นะฮะ
ใช่ครับ แต่แต่ชื่อมันจะอยู่นี่อันนี้อันนี้เป็นสติกเกอร์ตู้
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวดูอ่าประมาณนี้
เก่า
อ่า ประมาณนี้ครับ แอมบิโลเบ้นะ ประมาณนี้ อ่า โอเคครับ
เปิดตัวให้ดู
อ่า ครับผม
พวกนี้จะสีออกเป็น
อืม
คล้ายๆสีรุ้งครับถ้าเวลาให้
อ่า ครับผมสวยนะ จะมีคาดเขียวตรงกลางนะ ปนฟ้าๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ
สวยดี สวยดีฮะ
ตัวผู้มีสี ตัวเมียไม่มีสี
อ่า ครับผม
เหมือนเดิม
อันนี้มาจากมามาดากัสการ์เหมือนกันไหมฮะ
ใช่ครับ แต่มันจะอยู่คนละพื้นที่ใช่ใช่ครับ
คนละโซนนะ โอเคฮะ นี่ chameleon ห้องแบบเปิดแอร์
ใช่
ช่วงกลางวันจะดีเลยนะ
อ่า เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ในในบ้านเราอ่ะ panther มันจะจะอึดได้ได้กว่าพวกแจ็คสันครับ
อันนี้ อืดหน่อยนะ โอเคครับ
ประมาณนั้นครับ
อ่าครับผม อนาคตแอดมินจัดแจ็คสันแน่นะแต่ต้องเปิดห้องแอร์ให้เขาหน่อย ต้องห้องที่ทำงานเนี่ย
ครับ
อ่ะ
อากาศประมาณ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้ากำลังดีครับ
อ่าครับผม อย่าให้ร้อนไปนะเดี๋ยวน็อก
ใช่ครับ
อ่ะตัวต่อไปอยากโชว์ไอดีครับ
ก็ อืม
ตัวนี้ครับ
อ่า พวกเต่า red foot ครับ
อ่าครับผม Red Foot จะชอบชื้นๆหน่อยนะ
ใช่ ชื้นๆหน่อย
อ่าครับ
กินง่าย
ครับผม อยู่บ้านเราสบายเลย
ใช่ครับ ครับให้ดู
อ่าครับผมอันนี้ตัวกี่บาทนี่โหเท้าแดงๆตัวกี่บาทนี่
ตัวอ่า ตัวละสามพันห้าร้อยบาทครับ
อ่าครับผม
เต่าเลด
สวยนะเท้าแดงจริงฮะ Red Foot
อืมเท้าแดง
เนี่ยมีเลือกหลายตัวเลยนะครับ
ใช่ครับ red foot กับมันจะมีเต่าอีกที่คนเข้าใจว่ามันจะเป็นตัวเดียวกันนะไอ
อ่า
cherry head red foot กับตัว red foot ครับ
ไม่เหมือนกันนะ
มันจะไม่เหมือนกัน ครับ
Cherry Head จะหัวแดง
ใช่ครับ cherry head โตขึ้นมาหัวจะยังแดงอยู่แต่ red foot โตขึ้นมาหัวยัง
ๆอ่าครับผม ไม่แดง
หัว ไม่แดงใช่ครับใช่
อ่าโอเคครับ
ประมาณนั้นครับ
อันไหนแพงกว่าเชอรี่
เชอรี่ราคาจะสูงกว่าครับประมาณ
อ่าโอเคครับ
สูงกว่าสักพันพันถึงพันถึงสองพัน
อ๋อประมาณนั้นนะ
อ่าแล้วแต่ความสวยงามของแต่ละตัว
เนี่ยด้านด้านล่างก็มี Red Foot อีกนะเนี่ยตึมเลยนะ
ใช่ครับมีเยอะครับ
อ่าครับผม นี่ นะฮะนี่ฮะตึมเลยครับอ่ะงั้น
ใช่
Leopard นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
leopard เหลืออยู่ตัวเดียวตัวสุดท้ายครับ
อ่ะฮะ เท่าไหร่อันนี้
ขายอยู่ตัวละหกพันบาทครับ
นี่ Leopard นะตัวผู้ตัวเมียยังไม่ทราบฮะ
ยังไม่ทราบเพศครับ
โซต้ามีตัวหนึ่งเท่าไหร่นะ
เหลือตัวเดียวตัวละหนึ่งพันแปดร้อยบาทครับ
โอเคครับราคาตอนนี้เร้าใจมาก
<laughs> ลูกเต่าชุดใหม่ยังไม่ออกมาครับ
อ่าครับผม
พวกนี้จะมีเพาะจากที่ฟาร์มของร้านครับ
อ๋อดีเลยนะครับมีเพาะเองด้วยนี่ Hermann นี่ป่ะฮะ
อันนี้มาจินาต้า
มาจินาต้าโอเคเท่าไหร่ครับนี่
ตัวละสามพันแปดครับ
สามพันแปดนะมาจินาต้า
ใช่ครับ ข้างข้างบนจะเป็น hermanni
มาจิเนเต็ดอ่ะ อ่ะข้างบนคือเฮอร์แมนนะตอนนี้
เฮอร์แมนนี่ ใช่ครับ
หรือคนไทยเรียกเฮอร์มานี่นะอ่ะประมาณนี้
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ตัวกี่บาทฮะ
ตัวละสองพันห้าร้อยบาทครับ
สองพันห้านะครับโอเคครับ
ครับผม
โตเต็มที่ไม่ใหญ่มากนะพวกนี้
เห็นอยู่ประมาณสิบนิ้วเดียว
อ่าไม่ใหญ่มากอ่าโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ผมเนี่ยครับ น้องตัวนี้อะไรเอ่ย
Shieldtail ครับ
Shieldtail อ๋อหางโล่
Shieldtail agama หาโล
โอเคครับ
<laughs>
ตัวกี่บาทฮะลืมละ
ตัวละหมื่นหนึ่งพันครับ
หมื่นหนึ่งพันนะอ่าโอเคครับ
ครับผม ก็จะมี beard ที่เห็นกันทั่วไปครับ
อ่ะ นี่ฮะตอนนี้เยอะ
เป็น beard zero มีเยอะใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้เยอะแล้วก่อนๆนี่ถือว่าแปลกเลยนะ
ใช่ครับ beard zero
ที่ ที่นี่กี่พันนะนี่
ตัวนี้ตัวละสามพันบาท
อ่าโอเคครับ
<laughs>
น้องมีอยู่ด้านล่างก็มีนี่
ใช่ใช่ครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
ก็จะตัวเดิมครับคิกกี้
อ่าครับผมอ่ะนะฮะ
ยังอยู่
ยังอยู่นะ
<laughs> นะครับ
อ๋อฮะ มีคน สนใจยังตัวนี้
ก็มีเข้ามาดูกัน
นี่สุดยอด
บ่อยครับ
เนี่ยเท่เขาเท่อะเห็นไหม อือหือ เท่อะอ่ะขอแตะเป็นมนตาสิ
ครับผม
อืมน่ารักดูพุงดิ
<laughs>
โอเคมีคนเข้ามาดูนะ
เข้ามาดูเยอะ แต่ยังหา
หาเนื้อคู่อยู่รอนิดนึงแต่เท่แต่เท่จริงอันนี้เป็น rare item เลยอ่ะ
เนื้อคู่อยู่ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> ก็จะมี คอล่าที่ยังอยู่
อ่าคอล่าคอล่าอยู่ด้านในนะนู่นนู่นนู่น
ใช่ครับคอล่าเลลิซา
คอล่า red ใช่ไหมฮะ
ครับ
lizard อ่าประมาณนี้ครับอ่าตัวต่อไปครับ
ก็จะมีอาโน
อ่าอโน
อาโนลิสเป็นตัวเล็ก
อ่าฮะ อ่าดูด้านในนู่น
จะแอบแอบ
ในนี้แอบดูเนี่ยอ่ะข้างบนเนี่ยโอเคครับอันนี้ตัวกี่บาทฮะ
ใช่ พวกนี้ขายเป็นคู่คู่ละสองหมื่นห้า
อ่าโอเคครับอโนนะ
อาโนครับ
อ่าโอเคครับ
จะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับ
อ่าเนี่ยชื่อเขาตามนี้เลยนี่นี่ อ่าโอเคครับ อ่าต่อมามุมของงูบอไพทอนครับ
ครับผม
เลือกที่ชอบมาสาม morph ไปกันฮะ
ครับเดี๋ยวเอา
อ่ะ
morph ใหม่ให้ดูครับ
อ่าครับผม
มันจะเป็น morph เขาเรียกเอซิด
อ่าครับผม
เป็นงูให้ pattern ให้ลายครับ
เอซิดนะครับ
ครับ
spot nose ป่ะฮะ
จะมี spot nose ด้วย
อ่าโอเคครับ
ครับ
นี่ตัวนี้เป็น
เป็นลายใหม่
ตัวนี้เป็นตัวผู้ฮะ
ๆตัวผู้ครับ
เอซิดเอซิดเอซิดเขาจะให้ลวดลายไงเอ่ย
อ่าเนี่ยครับเป็นลาย เส้นคล้ายๆพวก อ่า พวกงู leopard ครับ
เหมือนคล้ายๆเสือดาวนะอย่างนั้น
อ่า ใช่ครับคล้ายๆพวก leopard แต่ให้ให้ pattern
อ่าครับผมคล้ายๆ leopard อ่าเอซิดนะฮะอันนี้ตัวกี่บาทครับ
ใช่ครับ ตัวนี้สองหมื่นแปดครับ
อ่าสองหมื่นแปดนะครับอ่าโอเคครับเก็บน้องก่อนเลยฮะ
ใช่ครับ อ่า
อ่านี่ดูชื่อเขาตามนี้กันนะนี่ อ่าเอซิด spot nose นะครับตัวผู้อ่ะต่อมาอีกตัวหนึ่งครับ
ก็จะมี pied leopard
อ่าครับผม
อย่างอย่างที่บอกว่าถ้าถ้าพวก งูให้ให้ pattern นะครับ
อ่าฮะ
มันก็อย่างเป็น pied มันก็จะเป็น pied ที่
ที่มี
โลหน่อย
อ่าโลหน่อยก็มีลายเสือรอบๆนะลายเสือเป็นอย่างนี้
อ่า ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นแบบหยักๆรอบตัวไป
ใช่ใช่ แต่เอกลักษณ์ของเขาก็ ถ้าเป็น leopard
อ่าฮะ
ก็ลายก็จะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนลายเสือนะครับ
อ่าครับผมลายเสือเสือดาวประมาณนั้น
แต่อ่าใช่ครับแต่พอมันมา combo กับพวก pied ก็จะดูยากหน่อย
อ่าแต่มีความเป็นพายตรงนี้ไง
ใช่
โอเคฮะอันนี้ตัวกี่บาทนะ
<laughs> ตัวนี้หมื่นสองครับ
หมื่นสองนะครับอ่ะ
ใช่ครับ
โอเคครับเก็บน้องเลยเดี๋ยวดูชื่อต่อนะฮะ นี่เลี้ยงงูบอเลี้ยงง่ายนะงูบอเนี่ย อันเนี้ย
อาหารอาทิตย์ละครั้งครับ
อ่านี่ฮะชื่อตามนี้นะ อ่าต่อมาครับ
เดี๋ยวจะมีตัวหนึ่งครับเอาให้ดู อ่า เนี่ยครับ จี เอส ไอ Phantom
อ่าครับผมอ่านี่ฮะนี่ จี เอช ไอ Phantom นะครับ
ครับ
อ่านี่ฮะ
มันจะออกดำๆหน่อย
โอ้สวยนะอืมอันนี้ตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวนี้เป็นตัวผู้
อ่าครับผม
แต่สีสันสวย
อ่าครับ
คนที่ทำงูดำอะไรเนี่ย
อ่าฮะ
ดู
สวยนะครับ
สวยใช่ครับ
จี เอช ไอ เข้าได้หลายอย่างนะไปเข้าโมคาเว่ก็ได้นะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับผม
ประมาณนี้ครับ
อันนี้เสนอตัวกี่บาทครับนี่
อันนี้ตัวละหมื่นกว่าบาทครับหมื่นหมื่นห้า
โอเคครับ อ่ะประมาณหมื่นห้านะตัวผู้ตัวเมียนี่
อ่า ตัวผู้ครับ
อ่ะตัวผู้นะครับอ่ะโอเคของครับ
อ่า
อ่ะตามนี้ชื่อเขานะนี่ นี่ อ่ะโอเคครับ อ่าสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณเจนะครับปิดท้ายรายการนะครับอ่าที่นี่ก็มีสัตว์เลี้ยงและอุปกรณ์ครบครันสวัสดีครับครับ
ครับผม ครับ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นเพจให้ก็เป็น คิว อาร์ code ของกลุ่มนะ
ครับ
อ่าโอเคครับร้าน Exotic Life นะครับอ่าโอเคครับอ่าฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับบ๊ายบาย
ครับ
ครับมีหมดนะครับนี่อ่ะ บ๊ายบาย